พระผงผีพรายสมุทรสุดหลอนแห่ง แดนใต้ของหลวงพ่อท่านเจิมวัดหอยรากจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระสงฆ์ผู้คงแก่เรียนด้านวิทยาคมมากท่านหนึ่งชำนาญด้านไสยศาสตร์มากมายหลายแขนงบุคลิกท่าทางของท่านดูเป็นที่เคารพน่าเกรงขามแบบคนโบราณ พระผงกระดูกผีหรือพระผงพรายสมุทรซึ่งหลายท่านเรียกหาต่างกันไปนั้นหลวงพ่อเจิมท่านได้สร้างไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2496 โดยท่านได้เขียนผงวิเศษเก็บรวบรวมไว้จำนวนหนึ่งจากนั้นนำผงวัตถุอาถรรพ์ต่างๆผสมรวมลงไปซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเถ้ากระดูกผีเจ็ดป่าช้าผสมรวมลงไปด้วยเถ้ากระดูกผีที่ทางไสยศาสตร์นิยมนำมาใช้เป็นส่วนผสมในการสร้างวัตถุมงคลนิยมนำเถ้าผงกระดูกของผู้ที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารหากตายโหงว่ากันว่าขลังดีนักแต่สำหรับเถ้าผงกระดูกที่พ่อท่านเจิมนำมาเป็นส่วนผสมองค์พระนั้นท่านไม่ได้กำหนดตายตัวแต่ประการใดว่าต้อง เป็นของผู้ที่เสียชีวิต อย่างไรวันไหนหรือเผาวันอะไรเพียงแต่เก็บเถ้าผงกระดูกจากเชิงตะกอนเผาศพจากเจ็ดป่าช้าก่อนนำเถ้าผงกระดูกดังกล่าวมาท่าน ก็ได้ทำพิธีพลีกรรม และสะกดอาคมไว้เสียก่อนด้วย พ่อท่านเจิมได้ปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านเป็นระยะเวลานาน จึงนำออกแจกแต่ด้วยพระของท่านประกอบด้วยเถ้าผงกระดูกผีชาวบ้าน จึงพากันกลัวไม่ขอหรือนำเข้าบ้านสักเท่าไหร่ แต่เมื่อมีประสบการณ์ที่เกิดกับผู้ได้บูชามากขึ้น โดยเฉพาะคราวาตภัยแหลมตะลุมพุกเมื่อปีพุทธศักราช 2506 มวลสารที่จัดหาได้แก่ 1. ว่าน 108 ชนิดจำนวน 108 บาท 2. ดินพรายสมุทรท้องทะเลลึกจำนวน 108 ปั้น 3. ดินท้องแม่น้ำปากพนังจำนวน 108 ปั้น 4. ดินกลางวัด 108 วัดจำนวน 108 ปั้น 5. ดินกลางนา 108 แปลงจำนวน 108 ปั้น 6. ดินหาดทรายแก้วจำนวน 108 หาก 7. ดินกลางไร่จำนวน 108 ไร่ 8. ดินรูปูนาจำนวน 108 รู 9. ดินปราบหญ้าไม่งอกจำนวน 108 ราก 10. ดินจอมปลวกวัวเลียจำนวน 108 จอม 11. ดินกลางสนามจำนวน 108 สัก 12. เท่าเชิงตะกอนเผาศพตายวันเสาร์เผาวันอังคาร7ป่าช้าบทเป็นผงจำนวน 108 จอก 13. เท่าหนังสือใบลานจำนวน 108 จอก 14. ดินป่าช้า3วัดปั้นเป็นก้อนจำนวน 108 ก้อน 15. ดอกไม้บูชาพระบรมธาตุวันมากบูชาเฉพาะที่ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 15 ค่ำบทเป็นผงจำนวน 108 จอกชา 16 น้ำจากหุบเขาชัยราชแนวต่อจังหวัดชุมพรกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นน้ำผสมผงปั้นพระ 17 น้ำฝนตกชายคาพระอุโบสถเฉพาะที่ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 10 ค่ำเป็นน้ำผสมผงปั้นพระ 18 ดินพอกหางหมูจำนวน 108 ก้อน 19 ผงพระท่าเรือ นครศรีธรรมราช และยังมีวัตถุมงคลอื่นๆอีกรวมแล้วจำนวน 700 ชนิด มีพระสมุเพียรหมอเพียรชาวบ้านหนองนกหมอปลื้ม ช่วยกันจัดหา และในพุทธศักราช 2499 ได้เริ่มกดพิมพ์ และได้เริ่มปลุกเสก ในพระอุโบสถพ่อท่านเจิมได้ปลุกเสกด้วยพระครถามงคลต่างๆ และพระมหาธมื่น100,000 จบปลุกเสกนาน 5 ปี เสกในฤกษ์วันเสาร์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 12 ปีระกาพุทธศักราช 2512 อันเป็นสำฤทธิ์ผลโดยสมบูรณ์รุ่งขึ้นวันอาทิตย์ 8 ค่ำเดือนเดียวกันเป็นปฐมฤกษ์ของการแจกจ่ายให้เช่าอันเป็นมหามงคลฤกษ์อมฤตโชคแปลว่าโชคไม่ตาย พ่อท่านเจิมใช้ระยะเวลาการปลุกเสกนานถึง 5 ปีผงพรายของพ่อท่านเจิม นอกจากพ่อท่านเจิมเสกเดี่ยวแล้วจริงๆแล้วยังนำไปเข้าพิธีดีมากๆหลวงพ่อโอภาสีพ่อท่านคล้ายละพระเงินวัดดอนใหญ่หอมพ่อท่านมุ้ยพ่อท่านแปลกพ่อท่านรุ่งพ่อท่านจันทร์พ่อท่านเขียววัดรงบนและพระครูนนท์และพระสงฆ์อนังขุนพันธ์และอื่นๆเป็นประที่เล่ากันว่าขอแล้วได้ผลทั้งเรื่องคุ้มภัยเมตตาโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภและปาฏิหาริย์ที่น่าสะพรึงกลัวอีกมากมาย